ผมว่าอาจจะมีการตีความที่ผิดพลาดไปแค่นั้นเองแต่ต่อให้ผมรู้ผมก็ไม่ควรที่จะพูดแล้วถ้าเจ้าตัวเขาอยากพูดผมว่าให้เขาออกมาพูดเองดีกว่าก็แค่รู้สึกว่าการเลือกใช้คำพูดบางทีมันก็ต้องเคารพซึ่งกันและกันผมว่ามันไม่ค่อยน่ารักอย่างนี้ว่าไปถามกับคนอื่นแบบนี้ผมว่ามันก็ไม่น่ารักเหมือนกันไม่มีจริงๆใช่ครับใช่ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดทำให้ใครเข้าใจผิดรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทะเลาะกันหรือใดๆต้องบอกตรงนี้เลยว่าไม่ได้ทะเลาะกันเลยถ้าอยากรู้ผมว่าไปถามเจ้าตัวเองน่าจะดีที่สุดเพราะว่าบางทีเจ้าตัวเองเขาอาจจะต้องการความเป็นส่วนตัวใช้เวลาความเป็นส่วนตัวของเขานะครับ
ที่ถามถึงแจมในไลฟ์สด
ขึ้นเหรอไม่ขึ้นนะ
อืม
หลายคนอาจจะตีความผิดกัน
ผมว่าอาจจะมีการตีความที่ผิดพลาดไปแค่นั้นเองแต่ผมแค่รู้สึกว่า คือเอาอย่างนี้ดีกว่าคือต่อให้ไม่ว่าจะถามถึงใครอ่ะ ผมรู้สึกว่าต่อให้ผมรู้อ่ะแต่ถ้าเขารู้สึกเขาอยากใช้ชีวิตส่วนตัว นึกออกไหมคือเขาถ้าเขาอยากมีชีวิตส่วนตัวเขาอยากใช้เวลาส่วนตัวของเขาผมก็รู้สึกว่าต่อให้ผมรู้ผมก็ไม่ควรที่จะพูดถ้าอยากรู้แล้วถ้าเจ้าตัวเขาอยากพูดผมว่าให้เขาออกมาพูดเองดีกว่าผมแค่รู้สึกว่า เฮ้ยอยากให้แบบทุกคนอ่ะเคารพสิทธิ แล้วก็ความเป็นมนุษย์ ซึ่งกันและกันแค่นั้นเองก็จริงๆไม่มีอะไรก็แค่อธิบายเข้าไป
ฟิล์มรู้สึกไงว่าคนมองอย่างนี้
อย่างจริงๆเวลาไลฟ์สดเราพูดคุยอะไรกับแฟนคลับอะคอนเทนต์อะไรแบบเกี่ยวกับ
คอนเทนต์ไม่มีอะไรเลยครับคือเอาจริงๆคือถามถึงแจมผมก็ตอบตลอด
อ่า
คือบางทีอ่ะผมไม่เห็นไม่อะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็แค่รู้สึกว่าการเลือกใช้คำพูดบางทีมันก็ต้องเคารพซึ่งกันและกันแล้วผมรู้สึกว่าเขาอาจจะใช้คำพูดที่รู้สึกว่า ผมว่ามันไม่ค่อยน่ารักอย่างนี้ว่าไปถามกับคนอื่นแบบนี้ผมว่ามันก็ไม่น่ารักเหมือนกันผมก็แค่อธิบายเฉยๆว่า เฮ้ยมันควรที่จะเคารพซึ่งต่อให้ผมรู้การที่ผมพูดผมรู้สึกว่าผมเป็นไปก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวของน้องนะเอาจริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมไม่ควรที่จะทำถ้าสมมติว่า เอ้ยจะมาไลฟ์ร่วมกันแล้วน้องบอกว่าเฮ้ยพี่ขึ้นมาไลฟ์กับผมหน่อยทักหลังไมค์มาอุ้ยผมยินดีมากเวลาตอบคำถามอื่นว่าแบบถ้าไลฟ์กับแจมได้ไหมเมื่อไหร่จะไลฟ์กับแจมผมก็ตอบเสมอว่าทำไมจะไม่ได้ล่ะก็ไปบอกน้องสิบอกให้น้องมาไลฟ์กับผม
เออ
อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า
ไอ้จริงจะมีโอกาสแบบนัดกันไหมแบบให้แบบว่าพร้อมกันคู่กันอะไรเงี้ย
เอาไลฟ์พร้อมกันไปเลยอะไร
นู่นน่ะถามดิ
อ่ะ
ถามเลยคือผมไม่ติดเพราะว่าเคยไลฟ์คู่กันแล้วมันเป็นเรื่องแบบเรื่องปกติมาก
เออ
แล้วหลังจากที่เราได้พูดอย่างนั้นผ่านไลฟ์ไปค่ะมันมี feedback กลับมายังไงกับเราบ้างไหมมีคนเข้าใจผิดหรือมองว่าเราแบบเอ้ยทำไมต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
หรือแบบมีคนแบบเออทำไมต้องโมโหทำไมต้องรู้แค่ตอนไลฟ์อะไรแบบ
ผม ไม่ได้โมโหเลย <laughs> ผมไม่ได้โมโห ไม่ใช่ไม่พอใจผมเขาเรียกว่าผม มันเป็นแค่การอธิบายเฉยว่าแบบเฮ้ยแบบเนี้ยมัน
อธิบาย
ถ้าเขาอยากไลฟ์ถ้าเขาอยากให้ผมพูดอ่ะผมว่าให้เจ้าตัวมาพูดเองดีกว่าการที่ผมไปพูดอ่ะผมรู้สึกว่าผมเองที่จะไม่น่ารักแล้วก็ไม่เคารพความเป็นส่วนตัวของแจม
เออ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็ไม่มีใครมาคอมเมนต์ถามแล้วใช่ไหมหรือ
แต่อย่างตัวฟิล์ม
คือถามทุกวันนี้ก็ยังมีถามอยู่แล้วผมก็ตอบว่าผมไม่รู้คือ
ว่า
เองเข้าใจเขาไหมแบบว่าเขาอาจจะแบบว่ามองว่าเราเป็นเคยเป็นคู่แบบคู่ไอ้นี่มาก่อน
เฮ้ยเข้าใจแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่า ผมแค่รู้สึกว่าคือ ผมแค่แบบตอบไปหลายครั้งแล้วในไลฟ์นั้นเอาถ้าดูทางไลฟ์จริงๆผมจะตอบไปตั้งแต่แรกผมไม่รู้จริงๆ ผมไม่รู้จริงๆแล้วผมแค่รู้สึกว่าอธิบายกันให้ฟังเฉยๆแล้วผมก็บอกว่าจริงๆอ่ะไม่ได้โกรธเลยแค่อยากให้ทุกคนอ่ะเคารพความเป็นส่วนตัวซึ่งกันและกันแล้วถ้าสมมตินะแจมไลฟ์อยู่แล้วผมสมมติไปกำลังไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ อยู่ดีเขาบอกแล้วผมต้องการความเป็นส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันแอบถูกลุกล้ำความเป็นส่วนตัวนิดนึง
แต่แฟนๆหลายคนก็แบบปกป้องเราที่แบบว่า มันคือสิทธิ์ของเราอะไรแบบเนี้ยเราแบบอยากจะบอกอะไรกับคนที่ปกป้องเรา
จริงๆผมก็อยากบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ใครถามถึงใครเนาะผมก็รู้สึกว่าอยากให้ถามกันอย่างน่ารักใช้คำพูดกันอย่างเหมาะสมแล้วก็ผมรู้สึกว่าการที่จะถามถึงอีกคนที่เขาไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันน่ะ มันก็เป็นผมว่ามันเป็นอะไรที่ common sense ว่าก็ไม่รู้จริงๆถ้าสมมติว่าโอเควันนี้ไปถ่ายละครด้วยกันมาไปอีเวนต์ด้วยกันมาหรือแบบเพิ่งแยกกันใดๆมันอาจจะยังตอบได้อะแต่ถ้าเป็นวันที่แบบอยู่ดีๆผมมาไลฟ์เอ๊ะ ถาม ไม่รู้จริงๆไม่รู้คือไม่รู้ไม่ใช่ว่าไม่อยากตอบแต่คือไม่รู้
จริงๆสิ่งที่เราทำที่เราพูดออกไปเรากลัวไหมว่าคนจะมองว่าคู่เราแบบมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
ไม่มีปัญหาครับทุกวันนี้ผมก็ยังตอบนะว่าผมยังคุยกับแจมผมยังทักคุยกันเจอกันเวลาก็ยังคุยกันตลอดเลย
ยังปกติอยู่เหมือนเดิม
ปกติมากๆคือไม่มีปัญหาอะไรกันเลย
สำหรับเรากังวลไหมเพราะภาพที่ออกไปหลายๆคนก็เลยบอกว่าเออมันดูแบบว่าโกรธหรืออะไรอย่างเงี้ยจนแฟนคลับอาจ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นการตัดไปแค่ช่วงหนึ่งที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดแต่ว่าใครที่อยู่ดูไลฟ์ตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบหรือตั้งแต่ต้นเรื่อง
เออ
จนถึงจบที่ผมพูดเรื่องนี้ทุกคนจะเข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะผมไม่ได้โกรธเลยผมแค่อธิบายให้ทุกคนเคารพความเป็นส่วนตัวซึ่งกันและกันแล้วผมเชื่อว่า คนอื่นๆก็คงไม่ชอบเหมือนกันที่จะไปถูกถามถึงในไลฟ์คนอื่นแล้วบางทีเขาก็อยากใช้ชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
อึดอัดไหม
ไม่อึดอัดครับ
อึดอัดไหมเพราะว่าแบบการเจอแบบการโดนแบบนี้บางทีอย่างที่ฟิล์มบอกแหละว่าแบบ ฝั่งนู้นบางทีเขาก็มีมุมชีวิตส่วนตัวเขา
อ้าวเข้าใจได้เข้าใจได้จริงๆผมมันเลยเกิดการเป็นการอธิบาย คือพอผมอธิบายไปมันก็เลยอาจจะเป็นแค่ช่วงหนึ่งที่มีคนที่มันเป็นคลิปที่ถูกตัดไปผมเลยรู้สึกว่า อาจจะเกิดทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ถ้าใครเข้าใจผิดผมก็ขอโทษด้วยแต่ว่าจริงๆผมไม่ได้มีเจตนาที่ จะว่าเขาเลยผมแค่อยากที่จะอธิบายให้เขาฟังเฉยๆว่าเอ้ยการทำแบบเนี้ยผมว่ามันไม่น่ารักนะผมว่า มันเป็นการเขาเรียกว่าลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของแจมเองด้วย
หรือว่าเขาคาดหวังให้เรามี moment จิ้นกันอีกอย่างนั้นหรือเปล่าคะแบบอาจจะแบบโหยหา moment แบบนั้นอะไรแบบเนี้ย
อันนี้อาจารย์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันซึ่งถ้ามีโอกาสจะไลฟ์คู่กันผมก็ไม่ได้ติดอะไรเลย เพราะว่ายังมีแฟนคลับถามว่าจะมีโอกาสได้มีงานคู่กันอีกไหมใดๆคือตอนนี้มันถ้ามันยังไม่มีเราก็ต้องตอบไปเนาะว่าก็ยังไม่มีแต่ถ้ามันมีโอกาสเราก็ไม่เคยปฏิเสธโอกาสอยู่แล้ว ผมก็ตอบผมว่าผมก็ตอบค่อนข้างเคลียร์ว่าแบบเฮ้ยผมไม่ได้แบบมีโกรธหรือมีปัญหากับน้องเลยเรายังคุยกันอยู่เนี่ย ก่อนมาหรือวันอื่นๆเรายังมีแบบ เฮ้ยไปนั่นไปนี่กันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างวันนี้ก็คือมางานด้วยกันมางานเดียวกัน
ใช่ครับ
ไม่มีปัญหา
ใช่ไม่ <laughs> ไม่มีแบบไม่มีจริงๆอ่ะ
เคลียร์ไปเนาะเคลียร์กันไป
โอเค
ไม่มีจริงๆใช่ครับใช่ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดทำให้ใครเข้าใจผิดรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทะเลาะกันหรือใดๆต้องบอกตรงนี้เลยว่าไม่ได้ทะเลาะกันเลยแล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดแค่อยากจะอธิบายเฉยว่าผมว่าแบบนี้มันเป็นการลุกล้ำความเป็นส่วนตัวซึ่งการถ้าอยากรู้ผมว่าไปถามเจ้าตัวเองน่าจะดีที่สุดเพราะว่าบางทีเจ้าตัวเองเขาอาจจะต้องการความเป็นส่วนตัวใช้เวลาความเป็นส่วนตัวของเขานะครับ
โอเค